ดีครับผม ที ซี Channel ครับ มี Fc มาจากหาดใหญ่เนาะ แต่ป้ายทะเบียนรถตู้อ่างทองเนาะ
อ่าใช่คุณไม่เหมารถมา
อ๋อเหมารถมาแล้วครับ
หาดใหญ่
อ๋อครับ
แล้วลุงพลแกอยู่ไหม
ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ครับ
ไปอุดรครับ
เอาไปอุดร
ครับ
มันยังมีอยู่เหรอเสื้อผ้า ไม่รู้เคยเขาไลฟ์ขายเสื้อผ้า
มากันกี่คนครับ
หกเจ็ดคน
หกเจ็ดคนเนาะ ครับผม ยินดีต้อนรับกกกอกยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณครับ
ซีครับมาจาก มาจากไหนนะ มาจากไหนลูกย่าหนิง
หาดใหญ่
หาดใหญ่ หาดใหญ่ก็สงขลาสิเนาะ หาดใหญ่สงขลา มารถตู้เลยนะครับนี่ครับ มารถหนึ่งคันรถตู้ครับหนึ่งคันครับ
หาลุงพล ลุงพลก็ไม่อยู่
คุยกันคุยกันทานไม่ได้ยุ่งเลย
ตาซ่านบางยาดิไปข้างในนอน บอกตาซ่านไปทางไหนก่อน
ว่าจักเลยครับตาชาญ ป้าแตนอยู่อยู่นะ เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตาชาญเมื่อกี้นั่งอยู่นี่นะ เออเมื่อกี้นี่ จะนั่งอยู่นี่
เอาอะไรมาส่งเนาะ อ๋อรถส่งพัสดุ
มาส่งหรือมารับ
หาดใหญ่ หาดใหญ่ใหญ่
ถ่ายได้ถ่ายแต่อยากมาดูอยากมาเจอตัวจริง
พอดี
ลุงไปบ้านแอฟชีสเมื่อเช้า
ป้าก็ไปบ่อยยาชิ
ป้าแตนไป ไปสกลไปซื้อ ผักสวนครัวมาปลูก
โอ้
พอดี
มาจากหาดใหญ่เลยฮะ
จากหาดใหญ่อ๋อ
นะครับ
มาจากสมุทรสาครหาดใหญ่
สาครหาดใหญ่นะครับ
ครับผม
พอดีป้าแตนก็ไปธุระสกล ค่ะ
ครับผมเนาะมีโอกาสก็แวะมาครับ ยินดีต้อนรับครับผม
เหลือแต่ครีมแล้วเนาะมันไม่มีเสื้อผ้าแล้ว
ถ้ามีอะไรบ้างขายขาย
ก็มีอ่าที่เอฟมีเขาขายอยู่ก็มี
พีพีสกินนะครับ
เสื้อผ้าอ๋อร้านแม่ก็ขายแล้วเนาะ ร้านประวัง
ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
มีทางลัดที่ไหนไปนครพนมใกล้ๆมึงเนี่ย
นครพนมต้องย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปทาง เต่างอยครับ
จากหาดใหญ่นะครับ ฝากบอกว่ามาเยี่ยมลุงพลนะครับอ้าวตาชาญมาแล้ว
เจอตาชาญนะครับ FC อย่างดีนะครับที่ได้เจอคุณตาชาญเนาะ
อยากมาเจอตัวจริง
มาจากหาดใหญ่
เจอแล้วเจอแล้วเจอตาแล้ว
เอาไป
สี่ดีใจนะครับจะได้เจอกับตาชาญเนาะ ตอนแรกอยากเจอลุงพลกับป้าแตนก็ไม่ได้เจอเนาะ ก็เจอตาชาญก็ยังดีเนาะ ดีใจนะครับ
ตอนนี้ตากำลังหาหากล้องที่จะถ่ายคลิปกับเจส
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลย
ถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะ
ปกติเราเห็น ง่ายๆเลยกล้อง การมาได้เลยครับหนึ่งสองเจ๊ ไม่เป็นไร มาจากสมุทรสาคร
นี่มาหาดใหญ่
หาดใหญ่ด้วย
มาจาก
ญาติกันญาติไปญาติกัน แล้วก็ ไปโตมาตะกี้ก็
มาเที่ยวครับ
เด็กๆอยู่ในรถ
มาเยี่ยมตานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาเยี่ยมตานะครับขอบคุณครับ เป็น นี่กันนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่เลยวิ่งหล่อ
คนหล่อเจอคนหล่อด้วยกันอีกแล้วไม่หล่อเลยนะตาตา ตาเก๋แล้ว
ว่าแก่ที่ไม่ได้แก่
แข็งแรงครับแข็งแรงครับ เจ็ดสิบเออจะเข้าเจ็ดหกสิบเก้าครับ เก้าเลยครับ
ทั้งแข็งทั้งแรง ทำท่าเหมือนอายทำท่าเหมือนอาย
แข็งเลย
ทำท่าเหมือนอาย
สองสี่เก้าหกสองสี่เก้าหกทำทีเดียวกัน
ย้อนหาภาพย้อนหน่อย
โอ้เย็บสี่ปีเดียวกันเลย
ใช่ใช่หล่อด้วยหล่อด้วย หล่อด้วย
ไปต่อไปต่อเดี๋ยวมืด
เราจะไปไหน
ครับเป็นไปไหนต่อครับ
ไปเที่ยวไหนต่อครับอ๋อนครพนมไปธาตุพนมเหรอครับ
พระธาตุพนมครับ
อ๋อก็ออกไปทางเดิม
ไปงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมวน
ออกไปทางเดิมครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
ไปไปขับรถมา
เข้าเต่างอยแล้วออกไปนู่นเลยครับ ครับผม
งอยมา
มาไอ้คนอยู่บนรถเต็มรถเลย
ก็แฟนน้อง
มีแฟนมีน้องจ้ะผู้สาวผู้สาวอยู่บนรถ
มาทั้งครอบครัวเลยเนาะ
เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องหมด
อ๋อค่ะ
ดูหุ่นแต่ละคน
F C ก็ดีใจนะครับ ได้เจอกับคุณตาชาญนะครับ คุณตาชาญก็ไม่พลาดที่จะถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ
ถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วยเวลาเวลาเจอกันนะโอ้จำได้จำได้นะดีใจนะที่มีที่มี F C มาหาเออเป็นเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกหลานด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงตาจะแก่ก็
ไม่แก่นะตายังไม่แก่ยังไม่ตายยังไม่ได้แก่
ถ้
ถ้าดูทีวีว่าแก่แต่ว่าตัวจริงไม่แก่
สองสี่เก้าหกก็พร้อมกันแหละมาเสงดูมาเสงมาเสง
มาแล้วรถมาแล้ว เราจะกลับกันแล้วนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้สนุกในการเที่ยวนะครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมใหม่ครับ
ครับผม
ร่ำรวยนะร่ำรวย
ก็ไปส่งนะครับ ส่ง F C นะครับ ขึ้นรถนะครับตาชาญ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ไปแล้วนะครับคุณย่าชี้กออกกันต้อนรับแขกด้วยนะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มันรถคุณนาทีจริงๆเนาะเนาะ ซี พี เนาะมันรถคุณนาทีเลยเนาะแปดห้าห้าเจ็ดไม่ใช่ทะเบียน
จบไหมเนาะ
แปดห้าห้าเจ็ดโอ้
รถตู้
รถเหมือนกันก็มีหลายคันนี่แต่ทะเบียนเราต้องสังเกต